ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้เปิดช่องของเรารับฟังนั่นก็คือ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศี ของท่านว่าเป็นอย่างไรกันภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เราก็จะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรในภาพรวมนั้นเราจะขยายความตาม ตำราของโหราศาสตร์ไทยในการที่เราจะดูดวงนั้นก็เราก็จะหยิบยกเอาจากดวงดาว ต่างๆที่มีการสับเปลี่ยนโยกย้ายกันในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีดีเข้ามาหาชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ เรามาพูดถึงบุคลิกและนิสัยใจคอของชาวราศีกุมภ์กันก่อนว่าท่านเป็นคนอย่างไร ท่านเป็นคนที่เรียบร้อยมีจิตใจที่ดีมีเสน่ห์ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีพิษไม่มีภัย กับใครทั้งนั้น ท่านมักจะมอง ในโลกที่ดีท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาปราณีและมีความ ผูกพันกับคนทั่วไปท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจอ่อนให้อภัยคนก็ง่าย ชาวราศีกุมนั้นท่านเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางชอบเป็นอิสระ และชอบช่วยเหลือคนอีกต่างหาก ถ้าหากว่าใครมีความเดือดร้อนมาให้ท่านช่วยท่านก็จะช่วยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคน ดีหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนที่ไม่มีทรัพย์สินก็จะช่วยเหลือทุกท่าน ก็ท่านเป็นคนที่ดีมีเสน่ห์พูดจาก็ไพเราะอ่อนหวานมีความสังคมที่ดี ท่านชอบ แต่งตัวท่านชอบสวยงามในนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่าน ชาวราศีกุมนั้นเมื่อปีที่ผ่านมานั้นหรือว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ท่านก็รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยมาก ท่านจะมีความกลุ้มใจอยู่หลายเรื่องในช่วงก่อนนั้นในช่วงเดือนที่แล้วในเรื่องของการงานการเงินอีกต่างหากท่านมีความกังวลในช่วงก่อนนั้น บางทีบางท่านนั้นท่านหามาได้นั้นก็ไม่เหลือเก็บไม่เหลือใช้ ในช่วงนั้นท่านมีรายจ่ายมากและมีโอกาสที่จะต้องใช้เงินอีกมากมายหนำซ้ำยังโดนโกงอีกต่างหาก บางท่านก็ถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอแต่ทุกท่านทุกคนก็ได้ผ่าน พ้นมาได้ด้วยดีในช่วงนั้น ต่อจากนี้ไปชาวราศีกุมนั้นก็จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง จะมีความพร้อมในการดำเนินชีวิตจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขเกิดขึ้น แต่ มาถึงจุดนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ หรือพวกที่จะคิดมาหลอกลวงเรา บางคนก็จะมาชักชวนนำพาให้เราไปเสียทรัพย์เสียสินได้ในช่วงนี้โปรดระวังคนหลอกลวง เขาอาจจะมา ต้องการขยิมเงินเราหรือจะมาวางแผน อะไรอะไรกับตัวเราในช่วงนี้ให้ท่านระวังให้ดี การใช้จ่ายอะไรอีกก็ต้องระวัง ในช่วงนี้สิ่งไหนที่เรียกว่าไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งไปซื้อ ให้มันอดออมไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินการทองของท่านนั้นยังมีอยู่ดี จะทำอะไรจะซื้ออะไรก็จะเป็นผลสำเร็จก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศี กุมนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของชาวราศีกุมนั้นมีความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานถ้าหากว่าชาวราศีกุมนั้น จะเปิดกิจการหรือว่าเปิดร้านค้าหรือว่าจะสร้างอะไรอีกขึ้นมาในช่วงนี้ก็จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะปลูกข้าวหรือว่าจะทำสวนครัว ทำเกษตรกรก็จะดีในช่วงนี้หรือท่านทำงานรับราชการก็จะมีโอกาสที่ดีจะมีชื่อเสียง จะมีเจ้านายฟูมฟักและรักทนุถนอมท่าน ท่านอาจจะได้คนอื่นที่อยู่รอบข้างมาให้กำลังใจอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ อยู่ที่ดวงชะตาของท่านดี อยู่ในจุดที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านจะทำอะไรให้รีบลงมือทำได้เลยการค้าขายจะเป็นสินค้าที่ดีท่านจะมีกำไรถ้าหากว่าท่านวางแผนก็ไว้ อาจจะมีการต่อยอดและจะมีกำไรที่สวยหรูงดงามอีกต่างหาก ก็ถือว่าในเรื่องของการงานในช่วงนี้ดีการเงินก็มีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน หลายช่องทาง เงินทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยรอคอยเมื่อครั้งก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาหาท่านบางทีบางท่านนั้น ที่เคยให้คนอื่นเขาหยิบเขายืมไปเขาก็จะมาส่งดอก ส่งต้นในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนกับใคร การเงินการงานก็รู้สึกว่าดีควบคู่ขนานกันไป ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้น รวมถึงในเรื่องของคนรักก็เอาอกเอาใจดี จะทำอะไรเขาก็เป็นที่ปรึกษาหารือกับเรา คอยช่วยเหลือคอยแนะแนวทางให้เราทำงานเราก็จะมีความสุขความเจริญเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัวของเราอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าครอบครัวของท่านนั้นก็จะมีความสุขความเจริญคนรักก็เอาอกเอาใจดีในสิ่งที่เราจะต้องระวังนั้นอาจจะต้องระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านหรือคนใกล้ชิดกันอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังในช่วงของวันที่2เดือนสิงหาคมนี้ ให้ท่านระวังกันไว้บ้างเพราะว่าดาวพระศุกร์ได้เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นจะมีสิ่งแปลกๆหรือว่าจะมีสิ่งอื่นเข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่านชาวราศีกุมทุกท่านถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ให้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีคนในกลุ่มนั้นอาจจะไม่ค่อยชอบเราคอยจับผิดกระแนะกระแหนจะทำให้ตัวเรานั้น ต้องคิดมากอีกต่างหากแต่ก็ไม่เป็นไรให้ท่านตั้งใจทำงาน ท่านก็จะมีผลงานที่ดีเจ้านายก็จะรักใคร่ และก็จะเอ็นดูตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านตั้งใจทำให้ดีในเรื่องของการงาน ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่หรือว่า ไปต่างจังหวัดก็เพราะในเรื่องของการงานอาจจะมีเจ้านายสั่งให้ไปทำโน่นทำนี่ไปแทนตัวอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธรรมดาในการที่เราร่วมทำงานด้วยกัน ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทางบางคนก็ต้องไปเช้ากลับเย็นบางคนก็ต้องไป อยู่ค้างอ้างแรมอยู่วันสองวันถึงจะได้กลับในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นต้องพลัดพรากพเนจร ออกจากนอกสถานที่ เป็นครั้งเป็นคราวในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรพอถึงปลายเดือนสิงหาคมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับคืนมาอย่างที่เดิม และบางทีบางครั้งท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกต่างหากอาจจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย เป็นที่ถูกใจท่านอาจจะเพิ่มเงินเดือนขึ้นให้กับตัวเราอีกก็ได้ในช่วงนี้ ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้น จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน การเงินก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านทุกช่องทาง ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุน และจะมีเพื่อนบ้านให้กำลังใจอีกมากมาย บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต อาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกก็ได้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ท่าน ชาวราศีกุมนั้นมีความสำเร็จอย่างมากมาย บางท่านที่เคยทำงานที่เรียกว่าท้อไม่อยากจะทำเบื่อหน่ายกับการงาน ท่านอยากจะไปหางานใหม่ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านตั้งใจอย่างนั้นก็อาจจะเป็นผลสำเร็จก็เป็นไปได้ บางทีบางครั้งท่านอาจจะไปได้งานใหม่ๆที่ดีกว่างานเก่าก็เป็นไปได้ ก็ถือว่าดวงชะตาของท่าน นั่นยังอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น เรามาดูในด้านของสุขภาพหรือว่าพรานามัยในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังกันเข้าไว้บ้างโรคเก่าๆอาจจะกลับขึ้นมาอีกครั้งอาทิเช่นโรคไขมันความดันเบาหวาน อาจจะกลับมากำเริบเกิดขึ้นได้ให้ท่านคอยระวังไว้ ในช่วงนี้ก็ต้องทำใจให้สงบ หมั่นไหว้พระบ่อยๆหรือว่าจะทำบุญทำทานก็จะเป็นการดีผลบุญจะได้สร้างสะสมจะได้ค้ำจุนให้ตัวของท่านนั้นมีดวงที่ดีขึ้น ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีและสิ่งที่ดีๆก็จะกลับเข้ามาหาตัวของท่าน สำหรับดวงการเงินดวงการงานนั้นก็จะอยู่ในจุดที่ดี สิ่งที่ไม่ดีนั่นก็จะหายไป ต่อจากนี้ไปจะมีความสำเร็จจะมีความก้าวหน้า และจะมีโชคมีลาภ ที่คุณได้ บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือมีความสำเร็จในสิ่งอื่นก็จะเป็นไปได้ในช่วงนี้ จะไปทางไหนบางทีบางท่านนั้นก็จะมีคนติดสอยห้อยตาม จะมีคนคอยค้ำจุนช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความสำเร็จที่ดีในช่วงนี้เรามาดูในด้านของการเงินของชาวราศีกุมภายในช่วงนี้การเงินของท่านก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน อยู่มากมาย แต่รายรับนั้นก็จะมีมาก รายจ่ายก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านโปรดระวัง อาจจะต้องใช้เงินที่จำเป็นสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้ จะทำให้ตัวเรานั้นต้องเดือดร้อนได้ในช่วง หลังๆนี้ก็ขอให้ท่านได้ประหยัดหรือว่าได้ ใช้จ่ายอย่างอดออมจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านท่านก็จ่ายอย่างที่จำเป็นสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปจ่ายในช่วงนี้ และในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการ ที่เรียกว่ามีคนบางคนมาชักชวนให้ท่านไปเซ็นสัญญาหรือว่าจะไปทำ พวกเงินกู้เงินอะไรท่านระวังให้ดีอาจจะไปเสียท่าเขาก็เป็นไปได้ท่านระวังเขาไว้สำหรับคนที่จะมาหลอกลวงถ้าหากว่าเราระวังเขาไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา ในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะ มีเกิดขึ้นได้ในช่วงที่เราใช้รถใช้ถนนบางทีบางครั้งนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้บางทีบางครั้งเราไม่ไปชนเขาเขาก็อาจจะมาชนเราอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีการใช้รถใช้ถนนบางทีบางครั้งมันก็เกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งบางทีบางครั้งมันก็ไม่เกิดขึ้นกับเราการดูดวงนั้นก็ให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังกันบางสิ่งบางอย่างก็ตรงบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ตรงเพราะว่าเราดูในภาพรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังก็แล้วกัน ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรามานี้นั้นจงโชคดีกันทุกคนนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังสมความที่มุ่งมา่ปรารถนานึกเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมา ให้ได้ดังใจที่ปรารถนาก็ขอให้ท่าน ทุกคนจงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี